ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้เสนอคำว่า ปลาบืนนะพี่น้องเด้อ นะครับ พอดีมาสูบน้ำใส่นาครับพี่น้องนะครับ สูบน้ำใส่นา นะครับ เสร็จแล้วปลามันอยู่ในไฮ่ในนานี่ นะครับพอช่วงเขาฤดูหนาวแล้วนี่ มันสิบืนลงห้วยลงหนองครับพี่น้องเนี่ยครับพี่น้องนะครับ นี่ปลาคอครับพี่น้องนะครับ พี่น้องเนี่ยปลาคอพี่น้องนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งหม่องสูบน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยพี่น้องปลาบืนพี่น้องเนี่ยครับเนี่ย ลักษณะธรรมชาติชีวิต นะพี่น้องเอ้ยเนี่ยนี่นะครับ ธรรมชาติ ของเขาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ช่วงหน้าฝน นะครับ ช่วงหน้าฝนนี่ปลามันจะขึ้นจาก หนองพี่น้องนะครับ ขึ้นจากหนอง นะครับ ขึ้นไปน้ำไฮ่น้ำนาไป แพร่พันธุ์ขยายพันธุ์ครับพี่น้องเนี่ยครับ พี่น้อง นะครับพอเข้าช่วงฤดูแล้งพี่น้อง นะครับพอลมหนาวเริ่มมาเนี่ยนั่นนะพี่น้อง ปลามันสิบืนนะครับ พี่น้องก็คือมันสิหนี จากไฮ่จากนาลงไปหนองเขารู้ว่า นะครับพอเข้าฤดู หน้าหนาวฤดูแล้งแล้วนี่น้ำในนามันสิแห้ง นะครับ พี่น้องมันสิแห้งนะครับ เขาก็ต้องลงไปสู่ หนองบึงนะพี่น้องเนาะธรรมชาติของเขาเป็นซี่ครับพี่น้องเนี่ยครับพี่น้องนะครับ ปลาช่อนพี่น้องปลาช่อน นะครับ นะครับมา มาเบิ่งหม่องดึงน้ำครับพี่น้องนะครับ พี่น้องนี่ นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เฮาสูบน้ำใส่นะ ช่วงเขากำลังออกรวงพี่น้อง มาเบิ่งปลามันโดดลงไฮ่ลงนาพี่น้อง นี่เป็นทางนาพี่น้องนี่คือสูบเขาไฮ่เขานาเขา นะพี่น้องเด้อ ครับ นี่ให้พี่น้องเบิ้งได้พี่น้องเด้อนะครับ นะครับ เป็นซี่พี่น้องธรรมชาติเขาพี่น้องเอ้ยเนี่ยเก่งขนาดเลย นะครับ พี่น้องเนี่ยนะครับ นะครับ ปลาช่อนพี่น้อง นะครับ เขาที่เบือนลงห้วยลงหนองอย่างไรพี่น้องเนี่ยครับ พี่น้อง นะครับ ตอนนี้เขาก็ร้อย สี่สิบมือครับพี่น้องนะครับร้อยสี่สิบวันแล้วนะครับ พี่น้อง นะครับ ปกติแล้วก็ต้อง ร้อยเจ็ดสิบวันแปดสิบวันนะพี่น้องเนาะเขาจะได้เกี่ยวพี่น้องนะครับ นะครับ หาเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเลยนะครับ ปลาตัวนี้เขาก็ ทำการปล่อยนะพี่น้องเนาะนะครับที่เอาเขาไปปล่อยพี่น้องนะครับ เพราะว่าเห็นโดยบังเอิญพี่น้องไม่ได้ตั้งใจ ที่เอาเขาไปกินจากพี่น้องเด้อ นะครับตัวน้อยพวกพี่น้องนะครับนะ นะพี่น้องธรรมชาติของเขาพี่น้องเนี่ย นี่เพิ่นปลาบืนนะพี่น้องเด้อ ปลาบืนที่ลงห้วย ลงหนองครับพี่น้องปลาข้อน้อยครับพี่น้องนี่ นะครับปลาข้อน้อย นะครับ เอาไปปล่อยนะพี่น้องนะไปครับเอาไปปล่อยพี่น้องเอาไปปล่อยครับผมอ่ะไปปล่อยปล่อยให้เออไป เอาไว้ช่วง เฮ็ดนาปังนะพี่น้องเนาะจะค่อยมาสูบ มาสูบหลุมปลาเนี่ยครับพี่น้องสูบกินปลาเฮาพี่น้อง นี่เฮาเฮ็ดเฮือไว้นะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเฮือไว้เฮ็ดหมายไว้ นะครับเฮ็ด เหาะไว้พี่น้องนะครับเหาะก็คือ เฮ็ดให้ ที่มัน หลบปลาให้ปลามันหลบได้พี่น้องนะนะครับให้ปลามันมีที่หลบที่ซ่อนมันจะได้อยู่หลุมนี้นะพี่น้องนะ นะครับ ตกลงเขาปล่อยปลาได้พี่น้องเด้อ ปล่อยปล่อยพี่น้องปล่อยปลาคอพี่น้องเด้อเนี่ยปลาคอตัวนี้ปล่อยครับพี่น้อง ครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามนะพี่น้องเด้อขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับพี่น้องกดไลค์ กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อขอบคุณครับ